อ่ะทีนี้เราพูดถึง simple binding ก่อน นะสมมติเรามีโปรตีนกับ ligand คือผมจะพูดโปรตีนกับ ligand เนาะแต่จริงๆมันจะเป็นอะไรก็ได้ โอเคนะ จะเป็น nucleic acid โปรตีนจะเป็นคาร์โบไฮเดรตโปรตีนเป็นอะไรก็แล้วแต่อันนี้เราจะพูด พี แอล เป็นกว้างๆนะครับ โอเคนะโปรตีน ligand เนาะแต่จริงๆหมายถึงอะไรก็ได้ เวลามันจับกันในสารละลายก็มี อยู่ใน equilibrium กับ พี แอล complex ถูกไหมครับ ทันไหม อยู่ใน equilibrium อันนี้ equilibrium constant เค คิว นะ คืออะไรเอ่ย
P L ส่วน P L
อ่ะ เพื่อนเราบอกแล้ว พี แอล หารด้วย พี แอล อันนี้นะ ความเข้มข้นที่สมดุลถูกไหมครับ ความเข้มข้นที่สมดุลนะ ทีนี้ไอ้ เค อี คิว เนี่ย บางทีเนี่ยเราจะเรียกมันอีกชื่อหนึ่งนะครับว่า เค เอ A ตัวนี้คือ association นะ โอเคนะ ก็คือ K จากการเอ่ออย่าไปสับสนอันนี้กับ เค เอ acid นะ แต่จริงๆ คอนเซ็ปต์มันคล้ายๆกันแหละ นะ แต่อันนี้เรากำลังพูดถึง association constant ถูกไหมครับ เนอะดังนั้น เค เอ กับ เค อี คิ ว ตัวเดียวกันนะ จากอันนี้เราคำนวณ delta G ได้ไหม delta G by เนี่ยอาใส่ตามด้วยก็ได้นะครับ ก็คือลบ อาร์ ที นะ natural log ของ เค เอ ถูกไหม นะเพราะมันก็คือแค่แค่แค่ equilibrium constant ถูกไหมครับ นะ ดังนั้นอันนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนเราเราน่าจะเราน่าจะเรียนมาแล้ว โอเคนะ ทีนี้ เวลาเราพูดถึง ligand binding เนี่ย เราจะมีอีกค่าหนึ่งที่เราชอบใช้ โอเคนะ คือค่า เค ดี ซึ่งก็คือ หนึ่ง ส่วน เค เอ นะ ซึ่งอันนี้ก็คือ พี แอล นะ หารด้วย พี แอล ตัวนี้ โอเคนะ เดี๋ยวพูดอีกทีว่าทำไม เราใช้ เค ดี โอเค ทีนี้ เค เอ หรือ เค อี คิว ใช่ไหมครับ แล้วก็ เค ดี ก็คือ หนึ่ง ส่วน เค เอ นี่ถามก่อน เค อี คิว เนี่ยมีหน่วยไหม มีหน่วยปะ ตัวนี้มีหน่วยไหม อย่าลืมนะปกติถ้าเราพูดถึงในทาง thermodynamics เนี่ย thermodynamics เนี่ย equilibrium constant ไม่มีหน่วยเนาะ อย่าลืมนะเพราะแต่ละตัวมันถูกหาด้วย standard state ถูกไหมครับนะดังนั้นมันไม่มีหน่วย ไอ้นี่ไม่มีหน่วยดังนั้นไอ้นี่จริงๆแล้วมันก็ไม่ควรจะมีหน่วยด้วยถูกไหมเพราะมันแค่ส่วนกลับถูกไหม แต่ นะมีแต่ เราชอบให้หน่วย เค ดี เป็นหน่วยความเข้มข้น โอเคไหมแต่เราชอบให้หน่วย เค ดี เป็นหน่วยความเข้มข้นเดี๋ยวเราจะเห็นเองว่าทำไม นะมันมีความง่ายต่อการใช้งาน ง่ายต่อการคิดการใช้งานนิดนึง แต่ถ้าเรามองดูนะนี่ความเข้มข้นความเข้มข้นหารความเข้มข้นหน่วยตัวนี้ตัดกันก็จะเหลือหน่วยความเข้มข้นถูกไหมครับ นะดังนั้น จริงๆแล้วมันไม่ควรจะมีหน่วยนะนะในเชิงเทอร์โมไดนามิกส์ถูกไหมแต่ว่าเเราจะใส่หน่วยให้มันเพราะมันจะ relate กับความเข้มข้นในการใช้งานจริงซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อ นะครับ อ่ะ ทีนี้ ตรงนี้เนี่ยอยู่ในสมดุลถูกไหมครับ แต่สมดุลเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันอยู่นิ่งๆถูกไหมมันมีการ association มี dissociation อยู่ตลอดเวลาถูกไหมครับเออเมื่อกี้ตรงนี้ลืมพูดไปตัวอันหนึ่งนะอันนี้ dissociation